ซื้อฟีเจอร์เลย หมุนแรกไม่ดี ขอหมุนเพิ่มดิ เฮ้ย สวย ต่อเนื่อง โอ้โห อยากเห็นไหลดีๆสักทีอ่ะ ยังเหลือ อุ้ย ตัวคูณใหญ่ๆงั้นเลย มา ของแพง สะสมตัวคูณแล้วครับ โอ้ยยี่แปด ไป ขอขอบคุณผู้หญิง แถวสาม คุณผู้หญิงแถวสามไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้ละ โอ้โห ลืมแป๊บ วายมันหมดได้ คูณห้าสิบสามแล้วนะ โคตรเยอะ ไม่เคยเล่นนะเกมเนี้ย แต่ว่า ห้าสิบสามยังไงก็น่าจะเยอะนะสำหรับทุกเกมแหละ มา สวย อุ้ยอุ้ยอุ้ยดี อุ้ยหนักแน่นอน สองหมื่นหก มาดิ อุ้ยถุงเลือด เฮ้ย อีกสองหมื่นสาม อุ้ยสิบเต็มห้าแถว คูณร้อย อุ้ย อีกสองหมื่นหนึ่ง เฮ้ย เจ็ดหมื่นหนึ่ง อุ้ย ซื้อแค่หมื่นห้านะ ไม่สวยครับ มันเป็นพุสองแถว เฮ้ย อุ้ยคนหนัก เท่าไหร่ เห็นมีหมื่นอยู่อะโอ้โห สองหมื่นเก้าแค่ก้อนโต โอ้ นึกว่าหนักมาก มีตัวแดงอันเดียว ไม่เป็นไรครับ ดี ดีกว่าไม่ได้อะไรเลย ได้ค่าหมุน เฮ้ย ลงลง ลงลง มาดิ แปดหมุน เฮ้ย แปดหมุนนี่แจกเท่าไหร่ผมเลิกเลยนะ สวย ไม่มีตัวแพงนะ แต่ว่าเอาครับ แปดพันห้าเอา เอ้ย ได้ ได้ตัวหมื่นมาสองอัน โอเค รู้เรื่อง อย่างนี้ สามหมื่นห้าแล้ว ขออีกรอบนึง โอ้โห อย่างนี้ไม่ได้ครับ ขออีก สวย ห้าตัว ได้หมื่นหนึ่งมาหนึ่ง ขอตัวชมพูไม่ได้หรอวะ ตัวแดงไม่พออ่ะ อืมทำได้หลายรอบมากเลยเนี่ย แต่มีแต่ตัวถูก ขอตัวชมพู อุ้ย แต่ถือว่าเป็นโบนัสที่ดีนะ เจ็ดหมื่นแปด โอ้จบแล้ว เรียบร้อย เจ็ดหมื่นแปดนอน super mega หนีเลยครับ เฮ้ยลงลงเฮ้ยยี่สิบ free spin อุ้ยได้ผล โอ้ย ได้ยี่สิบอุ้ยอุ้ยเอาร้อยเอาร้อย โอ้สิบ ไม่เป็นไรครับ ยังไงเมื่อกี้ก็ไม่มีตัวคูณอยู่ดี โอ้โห อุ้ยร้อยคูณสิบห้านี้ดี ดีครับเจ็ดหมื่นห้าโอ้โห มา มา เฮ้ย อืมร้อยคูณสามเอาหมดเอาหมดครับ หมื่นห้าหมื่นห้า จัดไปเมกะวิน อือหือ โอ้โหแล้วเราก็เข้าโบนัสดีๆได้ยี่สิบ free spin นะ คือโอกาสมันเยอะที่มันจะมีแตกบ้างอ่ะ ห้าสิบ ห้าสิบก็สองพันห้าครับเอาครับ โอ้ยห้าคูณสามเจ็ดพันห้าเอา เอาหมด ทุนแค่หมื่นเดียวอย่าลืมนะ นี่เรามีแสนสี่แล้วไป หมุนสุดท้าย โอ้โหไม่ได้อะไร <laughs> มา พอขึ้นเป็นพันมันชอบดูดก่อนนะ เฮ้ยแต่นี่ไม่ดูดคูณสิบอุ้ยเยอะ ห้าหมื่น ห้าหมื่นห้าพันคูณสิบอ่ะโอ้ยนอกมาดีมาก ขอ ขอเข้าบนนั้นอีกทีนึงหนีเลยนะ อีกห้าหมื่นโอ้ยต้องแพง โอ้ย อาการดีจัด เฮ้ย เฮ้ยคุณห้าทำไมคุณห้า อีกห้าหมื่น มา เข้าโบนัสทีนึงขอร้อง เลิกเลยนะถ้าเข้าโบนัสเนี่ย จากหมื่นหนึ่งเป็นสองแสนกว่าเนี่ย อุ้ยคูณสิบอีกแล้วตัวแพง โอ้โหหนัก ห้าหมื่น super mega มารัวๆครับ ห้าหมื่นอีกแล้ว หมุนพันยังดีอยู่ครับช่วงนี้ โอ้ดูดว่ะตอนนี้โอ้ยตัวทองอย่างเยอะ โอ้ยของแพงสวย เนี่ยเนี่ยของแพงอ่ะ แสนกว่า เฮ้ย โอ้โห ซุปเปอร์ก้อนโตข้างนอกอ่ะ ก้อน super mega เฮ้ย ผมบอกแล้ว หมุนพันแม่งดี โอ้โห ต้องเปิด auto พันทีนะ โคตรดีอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย คูณห้าลงอย่างเยอะ โอ้ย <laughs> เพิ่มไปไก่แล้ว โอ้ย auto พันทีโคตรดี ขอเข้าโบนัสทีเดียวเลิกเลยนะอย่างเงี้ย มีสองแสนแปดแล้วอะทุนสามหมื่นอุ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว อุ้ยโคตรหนัก เฮ้ย โอ้ย super mega อีกแล้วห้าหมื่นแปด เฮ้ยมาแล้วเข้าแล้วโคตรดีจบโบนัสนี้ผมหนีเลยนะ เพราะผมมั่นใจว่าถ้าจบโบนัสนี้แล้วน่าจะ กลับมาดูดนะ สวย โอ้ขอคูณสิบหนักๆสักดอกหนึ่ง ไหนๆก็ข้างนอกมาดีแล้ว ข้างในมาดีด้วยได้ไหม มา เฮ้ย ให้อะไรบ้างมาสวยต่อเนื่องอุ้ยได้วายเยอะ ดีของแพงอุ้ยหนักหนักหนักเลย เฮ้ยต่อเนื่องอีก เฮ้ยต่อเนื่องได้อีกมา มาอีก โอ้ยคูณสิบ โอ้ยแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน โอ้โห สุดยอดจริง จะได้ครึ่งล้านแล้วอะ โอ้โห แสนสามหมื่นสี่พันโบนัส โอ้โห หยุดเลยครับ ทุนสามหมื่นปั้นเป็นสี่แสนเจ็ด โอ้โหฝากคอมเมนต์ฝากไลค์คลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ